B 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 B. Just care left side, Reyna. I care here. I care here here. You care hookah.
วับโอ้ตัวว่ายิงเป็นวับขับกลับเข้าใจมั้งนี่ไอ้สัตว์หิวกูไอ้เหี้ยตายลบเฮ้ย ไปหลังมานะอาเขต
ไม่สบายหรือเปล่าวะเยอะ
เออ
มึงมีฉันก็รู้
รอ
เกือบตายไหนแม่
น้องเบสให้พี่หน่อย เอ๊ะคิเช่นขึ้นแล้วคิเช่นขึ้นแล้วระวังดักหลังนะคิเช่นคิเช่น
โอ๊ยมาหมดเลยเยอะ
รอบไปรอบไปรอบไปรอบ
ระเบิดระเบิดระเบิดน้องระเบิดโดนปาดหัว
มอลลี่มั่ว
ติมน่าจะ
ห้องน้ำ
ติม
เอ้ยเอ้ยสวยเลย
สวย
โอ้โหเฮ้ย
สวิงได้สวยน้องโหเหี้ยประตูสองตัว
หลังมา
ได้อุตสาหะมากเฮ้ยลงมาแล้วสวยน้องไอ้เหี้ย
ถ้าเราได้เจอ
อย่าฆ่าอย่าฆ่า
อยาก
เอาใช่ไหมต่างจากตอนแข่งพีบี